สวัสดีค่ะทุกๆ คน มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวตอนเช้าๆ นะคะพี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดงานจ้าพี่น้องค่ะ ปั่นจักรยานคู่มื้อนะคะ มื้อนี้กะลูกสาวตื่นมาทันแม่ได้เฮ็ดผมให้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแมวเหมียวอีก 10 นาทีต้องออกละค่ะพี่น้อง แมวเหมียวสิเข้างาน 7 โมงครึ่ง ตอนนี้กะมืดอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มีแสงแหน่จักหน่อยนะ เห็นบ่ แสงมีนิดนึง มื้อวานมืดคัก มืดแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สิเข้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะพี่น้องค่ะ อากาศยามมื้อเช้าก็สิสว่างช้า แล้วก็ค่ำเร็วค่ะพี่น้องค่ะ กลางคืนก็สิยาวกว่ากลางวัน ถ้าหน้าร้อนนี่กลางวันสิยาวกว่ากลางคืนค่ะพี่น้องค่ะ มานั่งเหงาๆ คิดอยู่คนเดียวเนาะ ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงาน สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สมัยแมวเหมียวไปขายกับข้าว โอ้ บ่แม่น อันนั้นใหญ่แล้ว แมวเหมียวไปขายผักกำค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ ป.4 ป.5 ป.6 ไปขายกับผักกำ ผักข้างฮั้ว ผักบุ้ง ริมหนองริมคลองนะคะ ไปเก็บกำละบาท 5 กำ 6 นะคะพี่น้อง โอ้ย ย้อนหลัง ย้อนไปไกลหลายปีเลยค่ะ ประมาณ โอ้ย หลายอยู่ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ป.4 ป.5 มีทีมงานเก็บผักบุ้งหลังเลิกเรียน เก็บผักยอดก้านตง เก็บใบบักหูด บักหูดโลน ผักยอดตำลึง ยอดผักไทร มะระขี้นกค่ะพี่น้องค่ะ บักแข้ง สมัยแต่กี้คนบ้านเฮาปลูกนำฮั้วนำสวน คือบ่ได้ปลูกซุปีค่ะ ปลูกแล้วมันก็ได้เก็บซุปีเนาะ ได้เก็บทุกๆ ปี เป็นของที่บ่ได้ปลูกทุกปีนะคะ สมัยแต่กี้นะ เข้าฮั้วเข้าสวนผู้ใดเก็บได้เบิดค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าก็มาเก็บสวนแมวเหมียว แมวเหมียวก็ไปเก็บสวนเขาเจ้า ขอกันอยู่กันกิน ขอกันแบ่งกัน แต่เป็นเด็กน้อยเนาะ บ่มีการแพง บ่มีการหวง แต่ว่าพวกผักที่เพิ่นปลูกจั่งอัน ผักหอม ผักอันซี ผักหยังซี้ เฮาก็บ่ได้ไปหยิบของเพิ่นเนาะ คือสิเก็บตั้งแต่ผักที่แบบเกิดนำฮั้วนำสวนแบบธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผักปลอดสารอีหลี สมัยเด็กน้อยเนาะ สิมีทีมงานไปขายผักนำกันนี่อยู่สี่ห้าคน เป็นหมู่อยู่ในห้องเรียนประถมนำกันอยู่สองคน คนที่สามนี่ไปมั่งบ่ไปมั่งนะคะ แต่สิหลักๆ เลยก็คือไปกับหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่ผู้ชายเนาะ ปั่นจักรยานขึ้นเนินพี่น้องคะ เอ้ย หมาก็ไล่ตี 4 ตี 5 หมาไล่ปั่นจักรยานแตกโคบโคบหัวกันม่วนกุ๊บค่ะพี่น้อง แผลเป็นอยู่ขานี่ ก็ได้จากจักรยานล้ม หมาไล่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่กี้แม่ค้ายามมื้อเช้าเพิ่นก็มาซื้อต่อจากเฮาเนาะ หกกำ 5 บาทพู้นล่ะ 10 12 พู้นแล้วพี่น้องค่ะ เป็นตาได้กำไรบ่ แต่กับความสุขเนาะ ตอนนี้มันหาบ่ได้ละค่ะพี่น้องแบบนั้น
If you put over five fingers down, you are dumb as fuck. Put a finger down if you've dropped your phone on your face. Put a finger down if you've choked on water before. Put a finger down if you've tripped up the stairs.
ถ้าว่าลำบากบ่ แต่เป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เฮาก็อยู่กับบ้านนอกเนาะ อยู่กับสังคมบ้านนอก อยู่กับแบบธรรมชาติ ตอนนั้นก็สิบ่ฮู้จักอิหยังดอก บ่ฮู้ถึงความสุขของสิ่งแวดล้อมที่เฮาอยู่ดอก แต่มาย้อนกลับไปนะ ความสุขล้วนๆ เลยค่ะ ที่เฮาบ่สามารถย้อนกลับไปได้อีกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ไผมีประสบการณ์จั่งใดก็คอมเมนต์แชร์กันแหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ความสุขชนบทบ้านเฮาเนาะ สมัยนี้เด็กน้อยบ่ฮู้จักเฮ็ดอิหยังแล้วค่ะพี่น้อง ขออย่างเดียวนะคะ ไปเรียนอย่างเดียว ขออย่างเดียวนะคะ ก็คือลูกอยู่บ้านน่ะ เฮ็ดหยังก็แทบสิบ่เป็นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จักพ่อแม่สิหามาแต่ไสก็บ่ฮู้จักนะคะพี่น้อง แต่สมัยเด็กน้อย เป็นแต่เด็กน้อยเนาะ พ่อแม่เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดได้ทำนำ ก็เลยกลายเป็นประสบการณ์โดยที่บ่ได้สอนกันค่ะพี่น้อง คนรุ่นเก่าก็เลยค่อนข้างที่สิอดทนกับการทำงานนะคะ อดทน บ่ค่อยปล่อยของอดปานใดนะ หาอยู่หากินได้เสมอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ